รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของตุรกีเปิดเผยว่า สหรัฐอเมริกาประสานงานมายังรัฐบาลอังการาเกี่ยวกับการมอบความสนับสนุนด้านระบบการป้องกัน เอส-400 ให้แก่ยูเครน แต่ทางตุรกีได้ปฏิเสธ เนื่องจากเป็นการละเมิดอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของตุรกี ซึ่งหากตุรกีมอบความช่วยเหลือดังกล่าวให้แก่รัฐบาลเคียฟ ทางสหรัฐต้องการเป็นผู้ควบคุมระบบ เอส-400 ทั้งหมด เพื่อแลกกับการที่รัฐบาลอังการากลับเข้าสู่โครงการความร่วมมือเครื่องบินขับไล่ F-35 ซึ่งรัฐบาลอังการาปฏิเสธเงื่อนไขดังกล่าว เพราะว่าการซื้อระบบ เอส-400 เป็นการตัดสินใจของตุรกี ขณะที่รัสเซียยังไม่มีความเห็นอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับประเด็นนี้ ล่าสุดวันที่ 9 พฤษภาคม 2566 ทำเนียบเครมลินออกแถลงการณ์เกี่ยวกับการพบปะหารือระหว่างประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ผู้นำของรัสเซีย กับประธานาธิบดีซาเนียจาปารอฟ ผู้นำของกีร์กิสถานที่กรุงมอสโก เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมาว่า หนึ่งในประเด็นที่สำคัญคือการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับกองทัพของกีร์กิสถาน ควบคู่ไปกับการพัฒนาฐานที่ตั้งทางทหารของรัสเซียที่อยู่ในกีร์กิสถานด้วย